พิธาตกเก้าอี้ นายกใหม่วาบมา ยมทูตเตือนปฏิวัติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ ดวงการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ต้องพัก ภายหลังการสิกขาของหมอปลายพรายกระซิบนั้น โดยครั้งไปได้ทำการเชิญท่านยมเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการ และหัวข้อการสนทนาในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช่นายกคนที่สามสิบหรือไม่ จากคำทำนายเมื่อปีที่แล้วที่บอกว่านายกจะเป็นคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดยังใช่หรือไม่ใช่ คุณนาหน้าขาวคนหน้าโปรมีบทบาทสำคัญหรือไม่ ท่านกระซิบหรือเปล่า ว่านายกจะเป็นใคร หรือว่าจะมีเหตุการณ์ม็อบลงถนน และอีกมากมาย ครั้งนี้หมอปลายพูดชัดเจนหนักแน่นเหมือนทุกครั้ง และขอให้ทุกท่านจงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทิมพิธาจะใช่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือไม่ ตามนิมิตของท่านยม หมอปลายบอกว่าไม่เห็นค่ะ แต่เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคน ที่สื่อต่างชาติก็คือเขาแต่ในประเทศไทยด้วยกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็น แต่ไม่ได้เห็นใส่ชุดที่สมควร คำถามมีว่าแค่สมัยนี้หรือตลอดไป อยากให้คุณทิมระวังตัวเยอะๆ ตอนนี้มีประเด็นหลายสิ่งอย่างที่กำหนดโดยตรวจสอบ สิ่งที่ท่านยมกระซิบข้างๆหูหมอปลาย ทิมพิธาดักทางการเมืองเหล่านี้จนตัวเองหมดสิทธิ์เล่นการเมืองไป ในระยะเวลายาวนานหรือไม่ คำถามนี้อันเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนใหญ่คือ คนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละค่ะก็ต้องระวังคำพูดกิริยาระวังให้มากๆเลยจะโดนกฎหมายจัดการ นั่นก็คือปัจจัยคุณทิมไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียวแต่จะมีคนข้างหลังที่จะทำให้ถูกสอยอย่างถาวร คนนั้นเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ชื่อตัวหลักของพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วไม่ใช่ค่ะเขาไม่ทำแต่เป็นคนอื่น หลังจากนี้คุณทิมพิธาจะโดนลี้ภัยไปต่างประเทศไหม คำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นยังสู้อยู่ในอีก สามถึงห้า ปียังเห็นทิมพิธาอยู่ในประเทศไทยฟังแล้วตกใจค่ะเพราะเราก็เสียเวลาไปเลือกตั้งกันมาไม่เห็นหีบเลือกตั้ง หมอปลายคะ เคยทำนายในรายการเมื่อต้นปีว่าจะไม่เห็นหีบเลือกตั้งแต่เห็นการเลือกตั้ง ตอนนั้นถ้าถามท่านยมว่าสรุปเขาก็เลือกตั้งนี่ ท่านยมเลยบอกว่าไหนละหีบ เห็นแต่กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย ท่านยมพูดคำนี้ ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อน มันคือพลาสติก ท่านยมก็บอก ท่านก็รู้ จะเอากล่องแบบนี้มาใส่ของสำคัญ ถ้าทิมพิธาไม่ใช่นายกคนที่สามสิบ แล้วจะมีใครเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย หมอปลายตอบว่า อันนี้ตอบยากมากค่ะ เหมือนจะยังดีลกันไม่จบหรือเปล่า ท่านยมบอกแบบนั้น หมอปลายเคยทำนายไว้ว่าคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคน จะจับมือกันและมีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกคนละครึ่งสมัย แหมคำตอบที่ได้ คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นที่ดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภา มันเปลี่ยนกลับข้างกลายว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหญิงและชาย ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดี มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ หมอปลายเคยทำนายไว้ว่า ถ้าไม่ใช่คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีคนที่เป็นพี่ใหญ่ของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด อาจจะมีโอกาสเป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย โอ้โห คนนั้นถอยแล้วเศรษฐา แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนนั้นยังอยู่ หลังจากนี้จะมีตัวละครเหลืออีกไม่กี่คน เช่นคุณนาหน้าขาว หมอปลายบอกว่าคุณนาหน้าขาวถึงแม้จะอยาก แต่ถึงเวลาแล้วไม่ได้ เหมือนมีอะไรที่ลอยมา เช่นดวงประทีปลอยมาจากฟ้า นั่งสวยๆบารมีเยอะๆแต่ยากค่ะ สำหรับนายกสมัยนี้ ยมทูตบอกนายกคนต่อไป คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆอยู่เบื้องหลังดีกว่า ท่านยมได้วาดภาพนายกคนต่อไปไว้แบบไหน โอ้โห อายุหกสิบปลายหรือเจ็ดสิบประมาณนี้และไม่ใช่สส อ้าว ถ้าไม่ใช่สสก็ตกใจนะสิ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายยิ้ม ก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมทูตแต่สิ่งที่น่ากลัว มันน่าจะมีรัฐประหาร แหมพูดเองนะคะ แต่มีเยอะค่ะ มีโอกาสเป็นมากๆ สิงหาคมนี้ชี้ชะตาสยอง กลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือน ถ้าเป็นไปตามโรคแมป จะมีการเลือกนายก เราจะมีนายกภายในเดือนนี้ หรือจะทอดระยะเวลาไปอีก หมอปลายลากยาวเอาตรงๆว่า หนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจน หรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่แปลกแปลกหนัก เปลี่ยนแปลงหนัก คือสิงหาคม คิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไป แต่คือจากสิ่งที่ท่านยมพูด คือบอกว่าเราชัดเจน ช่วงสิงหาคม การนายกเป็นคนนอก อายุ หกสิบ กว่าปี ทำธุรกิจอะไร แม้ตอบยากจังเลย เป็นคนในเครื่องแบบค่ะ อยู่หลายปี ถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ ทำทุกอย่างตามกฎหมาย ใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือนแม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าถามเพื่อป้องกันชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาวประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์แรงสู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เราบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย ดันมีต่างชาติเข้ามาปน แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน มองว่าเข้ามาเพราะเป็นสื่อ และเขาเห็นการกระจายข่าวออกไป ม็อบบนถนนจะเกิดเลือดจะเต็มท้องช้างอีกครั้งหรือไม่ หมอปลายตอบชัดเลยว่าก็กลัว เพราะเวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำเยอะ ช่วงนั้นก็มีประกาศให้ระวังเรื่องน้ำ แต่ว่ามันมีทั้งน้ำ แต่ในกรุงมันมีแต่น้ำตา และปีนี้จะเห็นไฟไหม หมอปลายบอกเลยว่า ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปีนี้คือกระต่ายไฟ กระต่ายทอด มันไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพใจกลางที่เดิม ประวัติศาสตร์เดิมๆขอร้องว่าไม่ให้เกิดขึ้น ที่เราพูดกันขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้แล้วเตือนสติตัวเองว่า โมโหขึ้นเมื่อไรเก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ